ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ กลับมาพ้อครับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับมื้อนี้เป็นโอกาสดีที่พี่น้อง โอกาสดีแนวไหนทีเอื้อยเพิ่นมาจากอุดรเนี่ยครับ เพิ่นเอาเห็ดมาฝากครับเนี่ยเห็ดระโงกนี่ครับเพิ่นอูเรียบร้อยเพิ่นอูแล้วเพิ่นใส่ถุงมานี่ครับเห็ดระโงกอันนี้ก็เห็ดเผิ่งกับเห็ดระโงกคือกันนะครับอูแล้วเรียบร้อยนี่ครับนี่ครับอูเป็นตะกินแห้ง เนี่ยเอื้อยผู้นี้แหละครับเพิ่นมาจากอุดร ไปรับเพิ่นมาทำบุญอยู่วัดสุขใจหลวงปู่เนี่ยครับของหลวงปู่
โอ้
สงบอยู่แถวพุ่นละหนองบางบ่อพุ่นไปรับเพิ่นมาเพิ่นเอาเห็ดมาฝาก ก็ขอขอบคุณหลายๆครับโดนๆจังได้กินของแท้ๆนะครับนี่เพราะยี่อ้วนละอยากกินโดน ก็เลยสิเฮ็ดแกงเด้บัดนี้แกงเห็ดระโงกแซ่บๆกินสมกับอยากนะครับสำหรับส่วนผสมมีอย่างแน่ นอกจากเห็ดแล้วนี่ครับเห็ดสิแกงเบิดนี่ล่ะ4 ถุงแต่ว่าบ่นี่เบิดดอกเหลืออีกหลายอยู่ เอาไว้ในตู้เย็นไว้แต่กินโดนๆ <laughs> มีเห็ดแล้วก็ผักติ้วครับอันนี้ผักอีตูแล้วก็พริกก็บ่ได้ใส่หมดหรอกครับเอามาให้เบิ่งซื่อๆหอมแดงก็ใส่เลยครับ อันนี้ตะไคร้ครับ
ไข่จะใส่
ตะไคร้ผมสิใส่หม้อเลย ใส่ไปสักก่อนหม้อก็เดือดแล้วที่นี่ผมสิตำสักก่อนเด้ ผมสิตำเครื่องสักก่อน สำหรับส่วน เครื่องปรุงก็มีผงนัวเกลือปลาแดกน้ำปลาครับแค่นี้ครับ วันนี้ก็สิตำสักก่อนพี่น้องตำพ่อหมูปูบิบๆนี่ล่ะบ่ให้มันแหลกดอก ตำแล้วก็สิเอาไปใส่หม้อ บ่ต้องให้แหลกหลายครับคันแหลกหลายมันบ่แซ่บ ตำพ่อให้แตกๆมันบ่เอื้อย
เนี่ย
แม่นน่ะเราว่าแม่นเด้ เจ้าของตำราเรามาเอง วันนี้วัน หลังจากตำแล้วเนาะครับเนาะพี่ใหญ่ไหมพี่หล่นห่อ ใหญ่มาเบิ่งเตาโลดไปเห็นบ่พี่น้อง ผมเอานั่นใส่แล้ว เอาตะไคร้ใส่แล้วนี่ครับ อันที่เราตำเมื่อกี้ใส่ บัดนี้ สิเร่งไฟจักหน่อย ให้มันเดือด ให้มันเดือดจักหน่อยนะครับให้มันเดือดแล้วๆกาวาเนี่ย เครื่องพวกนี้ให้มันคายกินออกมาหอมๆแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงนะครับเนาะ ผักติ้วลืมใส่ผักติ้วผักติ้วก็ใส่เลย
เดี๋ยวล้างก่อน
ล่างแล้ว
บ่อย่าเฝ้าไปใส่ผักติ๋วใส่รุ่นเห็ด
เดี๋ยว ไว้นี่สักก่อน ผักติ้วใส่รุ่นเห็ดระวางสิเราบอกวางสิเสือเล่าเด้พอเราเป็นเอื่อย
ไปตู้ของท่านล้าง
ล่างแล้ว นี่ครับเดือดแล้ว
เดี๋ยวเราเอาเห็ดมาใส่มัน
บ่ได้ใส่เครื่องปรุงก่อนบ่
บอกใส่เลยปลาแดกกับน้ำปลาผงนัวแซ่บนัว
เดี๋ยวสิใส่ได้ครับใส่เครื่องปรุงได้บ่
ใส่ซีมมันซีมแล้วก็ยังค่อยเอาเห็ดลง เอาซีมเอาใส่ลง เอาอย่างใส่หมด
นี่ครับน้ำปลาแดกใส่ลงไป
บ่พอยังใส่อีก
เกลือน้ำปลาใส่จักหน่อยครับ
โอ้
ผงนัว ใส่ผงนัวไปจักหน่อย เกลือนิดนึง
เดี๋ยวใส่หลายเด้อ
นี่ครับเกลือนิดนึง ซีมเบิ่งซะก่อนพี่น้อง คันบ่พอดีเฮาก็จังเติมเดี๋ยวก็ พอมันเดือดแล้วเฮาก็จังใส่เห็ดลงไปนะครับเพราะว่าเห็ดนี่มันเป็นเห็ดที่สุกแล้วอูมาแล้ว นะครับอูมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวรอให้มันเดือดจังหน่อยก่อน แซ่บแท้แล้วครับมื้อนี้ต้นตำรับมาเองเนี่ยบ่เอื้อยใหญ่นี่เอื้อยใหญ่เด้ครับสาวสวยเอื้อยใหญ่ สิ70หรอครับเนี่ยมาจากอุดร
66 65
ใกล้แล้วใกล้สิ70แล้ว ซื้อเอารายการ0770อยากได้ เอื้อยใหญ่เราอุตส่าห์เอามาให้ ขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ก็ได้กิน
ซิมแล้วมัน โดดโลกหลายเลย โลกมาก
โอ้ยแซ่บ แซ่บอีหลีเด้พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นธรรมดา
แซ่บเลย
แซ่บ
เอาผักมันมาใส่ปาดเห็ดใส่แบบ ปลาแดกก็แซ่บเนาะ
ผักติ้วใส่บ่
แม่น เราจังปาดเห็ดใส่
นี่ครับผักติ้วครับ ขันสมห้วยๆก็สิแซ่บบ่เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆครับค่อยๆใจเย็นๆของแซ่บต้องใจเย็นๆจังใจก็ได้กินแซ่บๆแน่นอนละมื้อเนี่ย
เอิ้นข่อยมากินได้
เดี๋ยวครับรอให้เดือดให้เดือดก็ใส่ค่อยๆไหลใส่เห็ดไปนะเดี๋ยวเร่งไฟจักหน้อยอยากให้เดือดเร็ว บ่ได้ยาก
เห็ดดินนี่เห็ดดินหนึ่งก็แบบ แก้วสม
เนี่ยครับอันนี้อูมาแล้วครับอูมาแล้วมันสิแซ่บตรงนี้แหละครับตรงที่อูมาแล้ว
อันนี้เห็ดเพิงก็เห็ดระโงกเด้ ย่างญี่ปุ่นก็ย่างเห็ดระโงกก็เห็ดระโงก เห็ดเพิงแซ่บที่ยังไม่เห็ดเพิง
โถนี่สิผักแต่มื้อนี้ไหม อาหารที่แซ่บมากเลยครับพี่น้องเอ้ย
แล้วกินว่าเบิดกับมื้ออื่นก็มี โอ้ขวบโอ้ บ่มี
นี่ครับใส่ลงไปครับ
แบบเป็นตาหน่ายบ่ ใส่รถกินบ่หมดก็กินมื้ออื่น
โอ้ยเอาไว้สักก้อนเถอะเว้ย
ทอด เอาไว้จังซั่น กินจังซั่นก็เอาไว้ถ้าถุง
แค่นี้สักก้อนมันหลายแล้ว
เออนั่นล่ะ
อันนั้นก็ไว้ถ้าเฮ็ดกินมื้อรุ่นได้ไหมกินลาบกินเนาะ
แม่น
กินมือเดียวได้จังไดนี่มีแต่คักๆนี่เห็นบ่นี่
เออ
อ้าวเถอะ เห็นบ่พี่น้องน้ำลายไหลน้ำพะไยอ้วนบ่แกงเห็ดระโงกเห็ดเผิงผสมกัน แกงใส่ผักติ้วย่างแซ่บครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อมื้อนี้ เป็นโอกาสดีขอขอบคุณ คุณพี่ที่มาจากอุดรอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดร เอามาฝากเห็ดบ้านเพิ่นหลายเพิ่นจนบ่อยาก กรุงเทพละบ่มีสิกิน
ทานเองที่แต่เฮ็ดยอดถุงยอด
นะครับ
ไปตู้มาใส่ ไปคนกัน
เดี๋ยวให้มันเดือดสักก่อน
เอออันนั้นเอาไปไว้ใส่กินมื้อหน้า ถุงเดียวก็อิ่มกับซุปนี่
โอ้ย
ครับ มาแม่มาเบิ่งเฮ็ด
เร่งไฟจักหน่อยครับ ถ้าอยากให้สุกเร็วก็เร่งไฟจักหน่อย ที่นี่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ ผักอีตูแหละครับ มันสุกบ่ยากพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเลือดมียาง
มาแล้ว
หนึ่งมาแล้วอูมาแล้ว อูมาแล้ว ก็ไปเปิดพจนานุกรมเอาได้คำว่าอูนี่มันหยังก็ไปเปิดเอาจักสิอธิบายจังได
เฮาควรละความหมาย ควรใส่น้ำหน่อย
มาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้คลองหกก็ให้มานำมากินน้ำพญายอ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่
เอาให้เป็นทำนี่ละไปแกงใหญ่หมู่เบิดคุ้มเท่านั้น เป็นก็ได้แล้วนะ อันนี้เก็บเอาไว้เด้
โอ้ยขอบคุณหลายๆเดี๋ยวให้มันเดือดซะก่อน
เอาอันไฟตู้มาใส่
เดือดซะก่อนจังสิซิม
หลายเติบด้วยเนาะตรงนั้นเอาไว้
โอ้ยถุงเหนียวไว้
ใส่กินมื้อรุ่น หายากเด้
แพงกินแพงกิน <laughs> โอ้ยแพงกิน ค่อยๆกินกินทีละหน่อยครับ
แม่น
เพราะว่าของดีของแซ่บต้องกินทีละหน่อย
ถ้วยหนึ่งซ้ำนี่ก็กินว่าเบิดที่เขาตั้งไว้ตู้เย็นก็ตั้งไว้หั่นล่ะ
แม่นแล้วบ้านเจ้าบ่อึดบ่อยากคำว่าบ่อึดบ่อยากมันก็
ถ้าแค่เอาหน่อไม้มาให้เคียงสุกซะเนาะโอ้ย
แม่นอยู่ดิ ก็คือบ่เอามานำล่ะเอื้อย
เอาจักแล้วตัวว่าแต่เห็ด
เห็ดนี่มันบ่ได้กินโดน
เออหน่อไม้ส้มหน่อไม้
แต่เลยอยาก
กระเทือนได้กองโฟมเนาะเพิ่งย่านเขาเจ้าว่ากันสมัย
อู้ยสกุลว่าหากล้องเลย
ถ้าใครเอาอันหน่อไม้ส้มกับหน่อไม้นั่นมาให้มันเต็มเนาะ บ่อึดอยากบ่อึดดอกว่าไปตัดมันมีกันเนี่ยเดี๋ยวบัดยังเอาไฟตู้มาใส่บัดนี้ รีบเบิ่งบัดนี้ได้นั่งกินพุ่นแล้ว แซ่บอุ่นข้าวสักวันอุ่นข้าวเหนียว
โอ้ยเต็มหมอญาติพี่น้องเอ้ย
อืม นี่แหละมีแต่เห็ดระโงกบักคักๆนี่
บัดนี้ก็สิซีมเบิ่งซะก่อนครับบัดนี้
ไอ้ตู้เนี่ย
เดี๋ยว
อืม แซ่บ
ป้าดตัวเอาดูเอาดู
อืม
เอาดูครับต้นตำรับซีมเบิ่งให้แหน่ต้นตำรับว่าจังได
เอาบ่น้ำปลาใส่กันหน่อย
เอามักน้ำปลาใส่จังหน่อยแล้วว่า เอาเดี๋ยวใส่นี่ซะก่อน
อืมน้ำปลาใส่
ใส่ผักอีตูซะก่อน
เอาเกลือใส่หน่อยนึง
เพราะว่าเกลือใส่หน่อยนึง
อืมเอาน้ำปลาใส่น้ำ
นะครับ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึงแล้วว่าสิแซ่บขนาดแล้วว่า พอบ่
พอแล้ว
เอาละ อันนี้เขาต้องเสื้อเด้ครับเสื้อเอื้อยดิเอื้อยต้นตำรับ ต้องเสื้อเล่า ต้องเสื้อเล่า
เอามาพูดจริงจังพอดีแล้ว เอออันนี้พอดีอยู่แล้ว
เอาเอื้อยซิมให้เบิ่งอีกเทื่อดู
แซ่บ อืม
ซิมให้เป็นตัวอย่างเป็นขวัญตาดูแซ่บซ้ำใด
โอ้ยลืมเอาหน่อไม้มาให้เนาะ
เป็นได
โอ้ยอันนี้แซ่บคัก
แซ่บคักบ่บัดนี้ป้าโธ่ พ่อเราบ่ปิดได้เราบ่
วิทย์
เอาปิดแล้ว
บ่มีเดียนหรอกพวกนี้มันเป็นมันให้สุกหรอก
มันปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วพี่น้องเป็นไดเอ้ยเป็นได
แซ่บคัก
ป้าแซ่บแห้งแม่นบ่
แม่น
เอาบ่ลองเบิ่งดูบัดนี้
เอาลงเบิ่งแซ่บหาไปกินโลดบ่กินเย็นบ่แซ่บเด้
ก็เย็นแล้วพี่น้อง
บ่กินเห็ดเย็นบ่แซ่บหาไปกินโลด อุ่นข้าวซะก่อน พุ่นน่ะแซ่บคักบ่
เอาอีหลีอ่ะ
อืม
มันคือแซ่บคักแท้
แซ่บอีหลีว่ะ
ป้าโธ่
อันตัวว่าจางเขาใส่โลดแต่ว่าใหญ่ว่าพอดี
ไปกินจืดตัว
อืมนั่นล่ะพอเนาะ
เนี่ยพี่น้องแล้วเหรอเด้ครับบัดนี้ ก็สิได้หาไปกินเพราะว่าให้กินร้อนๆคันกิน
คันกินเย็น
เย็นๆแล้วมันบ่แซ่บบ่ซั่นว่า เอาล่ะครับก็ขอขอบคุณหลายๆขอขอบคุณพี่สาวพี่ใหญ่นะครับที่เอาเห็ดระโงกเห็ดเผิงมาฝากนะครับขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อขอขอบคุณหลานนำบักหำติที่ไปหาให้
อืมกับ
ขอขอบคุณหลายๆครับพี่ใหญ่
หลานไผ่กับหลานไผ่
กับหลานไผ่ขอขอบคุณหลายๆกับมื้อนี้ก็สิไปกินข้าวซะก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะเห็ดที่เหลือนี่ก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิให้พี่น้องเบิ่งคือกันล่ะครับขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้สวัสดีครับ